เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้านางจีรวรรณฉิมภักดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านบางปาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสามค่ะ ข้าพเจ้ารับผิดชอบจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ นักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ ปัญหาที่พบในรายวิชาภาษาไทยที่จัดการเรียนการสอนอยู่ก็คือการอ่านการเขียนคำยังไม่คล่องนะคะ การอ่านการเขียนคำมาตราตัวสะกดยังไม่คล่องนะคะ เมื่อไหร่ที่นักเรียนได้อ่าน ได้เขียนคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนยังยังแยกคำตามมาตราไม่ถูกนะคะ ก็เลยส่งผลถึงการสะกดคำไม่ได้เขียนคำไม่ได้นะคะ ทั้งการอ่านการเขียนนะคะ ซึ่งการอ่านการเขียนคำนั้นนะคะ มี ความสำคัญมากในการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยหรือวิชาอื่นๆนะคะ ซึ่งการแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบเดิมนะคะ ยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้เท่าที่ควรนะคะ เนื่องจากบริบทของสิ่งแวดล้อมนะคะ การเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีของผู้เรียนค่อนข้างไม่ครอบคลุม ผู้เรียนมีความคุ้นชินกับการบรรยายการอธิบายนะคะ เนื้อหาต่างๆของครูผู้สอนจากครูผู้สอนนะคะ จึงส่งผลให้ผู้เรียนนั้นมีความเข้าใจที่ไม่คงทนนะคะ ทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนคำ ที่ดีขึ้นนะคะ ครูผู้สอนจึงใช้วิธีการประยุกต์จากสื่อเทคโนโลยีนะคะ สร้าง PowerPoint นะคะ แล้วก็สืบค้นจากสื่อออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับมาตรคำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ รวมถึงกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนนะคะ ซึ่งนวัตกรรมที่นำมาปรับประ ประยุกต์ใช้นะคะ เป็นการพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้การอ่านการเขียนคำ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่เราให้ผู้เรียนท้าทายความสามารถของผู้เรียนนะคะ เร้าความสนใจนะคะ เป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่ายนะคะ จัดกิจกรรมให้มีความน่าสนใจแล้วก็เน้นความสนุกนะคะ อันจะส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเกิดความกระตือรือร้นที่อยากร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนคำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการประยุกต์ ใช้นะคะ การนำคำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ วิชาภาษาไทยวิชาอื่นๆ แล้วก็ต่อยอดในการเรียน เรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นได้ต่อไปค่ะ เป็นที่มาของการแก้ปัญหานะคะ ทักษะการอ่านการเขียนคำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ โดยรูปแบบ Active Learning กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนนะคะโดยให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติจริงนะคะควบคู่ไปกับกระบวนการกลุ่มเป็นการให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะนำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบได้ตนด้วยตนเองหรือด้วยกระ กระบวนการกลุ่มนะคะ ซึ่ง การสร้างองค์ความรู้นะคะองค์ความรู้ใหม่บนพื้นฐานความความรู้เดิมนะคะความรู้เดิมก็คือมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานั่นเองนะคะนักเรียนก็จะได้เชื่อมโยงกับความรู้ใหม่คำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราซึ่งบทบาทของครูผู้สอนก็จะคอยแนะนำนะคะตามขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะโดยการเช็คการเข้าถึงและการตรวจสอบนะคะ นะคะเช็คก็คือ ดูว่าผู้เรียน มีความมีพื้นฐานความรู้ที่จะเรียนเรียนรู้หรือไม่นะคะถ้าความรู้พื้นฐานยังไม่เพียงพอคุณครูก็ สามารถแนะนำนะคะอธิบายซ้ำถึงคำที่เคยเรียนมาแล้วก็คือคำมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราเพื่อเป็นการทบทวนให้กับนักเรียนนะคะเข้าถึงก็คือรู้ว่าใครพร้อมหรือยังไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ถ้าใครยังไม่พร้อมก็คือช่วยเหลือนะคะให้ให้เนื้อหาอธิบายเนื้อหาใหม่นะคะให้นักเรียนพร้อมหรือใช้เกมใช้ เพลงในการกระตุ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนนั้น เกิดความพร้อมนะคะสมองเปิดเกิดความพร้อมอยากร่วมกิจกรรมต่อนะคะแล้วก็ ตรวจสอบนะคะตรวจสอบถึง ความพร้อมทุกๆคนนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้ องค์ความรู้ใหม่ หรือยังนะคะ โดย เข้าถึงนะคะเข้าถึงเช็คเข้าถึงแล้วก็ตรวจสอบนะคะโดย บนพื้นฐานเดิมแล้วก็เชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ใช้กระบวนการกลุ่มนะคะระบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะโดย ในกระบวนการกลุ่มก็มีผลงานในในรูปแบบของแผนผังความคิดนะคะแล้วก็มอบหมายงานงานเดี่ยวเป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดของมาตรามาตรากกมาตรากบมาตรากลแล้วก็มาตรากฎนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าได้ออกแบบการสอนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ห้าขั้นตอนนะคะ ดังนี้นะคะขั้นที่หนึ่งก็คือเสนอสิ่งเร้าและระบุคำถามนะคะเป็นเป็นการชวน ชวนนักเรียนสนทนาถึงสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวหรือคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนก็ช่วยกันครูก็ชวนคิดว่ามีคำอะไรบ้างที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ แสวงหาสารสนเทศแล้วก็วิเคราะห์นะคะโดยการศึกษาจากสื่อ PowerPoint นะคะหรือว่าสื่อออนไลน์นะคะ แล้วก็ ศึกษาจากหนังสือแบบเรียนภาษาไทยด้วยนะคะแล้วก็ เขียนคำที่พบเห็นนะคะจากสิ่งรอบตัวนะคะลงไป ใน ในกระดาษที่ครูเตรียมให้นะก็คือจาก กระดาษ ของแผนผังความคิดนะคะ ขั้นที่สามนะคะขั้นสร้างองค์ความรู้นะคะครูและก็นักเรียนช่วยกัน สนทนาถึงคำที่นักเรียนได้เขียนไปนะคะโดยคำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั้นออกเสียงอย่างไรนะคะก็ช่วยกันคิดช่วยกัน ร่วมกันสนทนาอภิปรายนะคะ ขั้นที่สี่นะขั้นสื่อสารและสะท้อนคิดนะคะให้นักเรียนนั้นอ่านออกเสียงนะคะคำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราซึ่งครูคอยแนะนำถ้าหากนักเรียนยังอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องนะคะครูคอยแนะนำช่วยเหลือแล้วก็ สะท้อนกลับให้นักเรียนปรับปรุงแก้ไขการอ่านการเขียนให้คล่องแล้วก็ให้ถูกต้องนะคะขั้นที่ห้านะคะประยุกต์ขั้นประยุกต์และตอบแทนสังคมนะคะ นักเรียนและครูก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นถึงความสำคัญของการเขียนคำการอ่านว่ามีความสำคัญต่อชีวิตอย่างไรนะคะต่อชีวิตประจำวันเป็นการนำภาษาไทยไปใช้ให้ถูกต้องนะคะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการการอ่านการเขียนและการพูดสื่อสารนะคะซึ่งเป็นนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไป ไปใช้ให้ถูกต้องนำภาษาไทยไปใช้ให้ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการรู้ในรายวิชาภาษาไทยหรือกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นหรือต่อยอดในการเรียนระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะคะ จากกิจกรรมเรียนรู้นั้นนะคะนักเรียนได้ เชื่อมโยงประสบการณ์เดิมนะคะและประสบการณ์ใหม่จากกิจกรรมการเรียนรู้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองแล้วก็ผ่านกระบวนการกลุ่มนะคะรวมทั้งมีการปรับปรุงการเรียนรู้จากข้อมูลที่ครูสะท้อนกลับนะคะอันจะนำไปสู่การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนคำมาตราตัวสะกดได้ดียิ่งขึ้นนะคะสามารถสร้างองค์ความรู้ในการอ่านและการเขียนคำไปสู่กลุ่มสาระอื่นๆได้ ซึ่งในการใช้แผนการจัดการเรียนรู้นะคะครูได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยกระบวนการกลุ่ม พี แอล ซี นะคะสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและครูกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆของโรงเรียนบ้านบางปานนะคะ ซึ่ง เพื่อร่วมตรวจสอบถึงความถูกต้องของเนื้อหาจุดประสงค์การเรียนรู้เป้าหมายในการแก้ปัญหาของนักเรียนนะคะสามารถ ทั้งด้านเนื้อหากิจกรรมการเรียนรู้เครื่องมือวัดผลประเมินผลและสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะคะซึ่งข้อเสนอแนะ จากกลุ่ม พี แอล ซี ครูผู้สอนก็นำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาแผนการจัดการจัดการเรียนรู้ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นซึ่งสามารถนำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนและสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการอ่านการเขียนคำมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสุดท้ายต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ